มีมีการสํารวจที่น่าประหลาดใจมากเลยนะครับว่าผู้นำนมรสการผู้นําคริสเตียนจํานวนมากนะครับไม่เข้าใจเลยว่าการนมัสการคืออะไร Surprisingly there was survey that many Christian leader do not understand what is the true worship มีคนจำนวนมากไปโบสไปรอบนมัสการแต่ไม่เคยสัมผัสถึงการทรงสถิต Many people go to the church n d go to the service session but never บางคนแค่นมัสการเพื่อจะให้ตัวเองรู้สึกดี Some people just worship God just to make them feel good รู้สึกผ่อนคลาย Feel relaxed แต่การนมัสการไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนที่มาฟังเลย But um, the worship is not about the person that come to hear แต่การนมัสการคือการสร้างทางน้ำให้พระเิวีของพระเจ้าไหลลงมาในที่นั้น But the worship is to make the river of the the p r e s e n g the Lord การนมัสการมีเป้าหมายเดียวคือทำให้พระเจ้าพอพระทัย The main purpose of worship is to please God. ไม่ใช่เพื่อให้ทุกคนมันในการเต้น It's not just to entertain people. อ้ามกระโดดนีกดีกว่ากระโดดกดีกว่ากระโดกดีกว่า Oh, let's jump, let's jump to worship the Lord. ท่านกำลังไปแค่คอนเสิร์ต You just that you just go to the concerts. แล้วละเลยเจ้าของที่เป็นเจ้าของการนมัสการนั่นคือพระเจ้า And you ignore the the person that the most important that's God. โรงละครที่เห็นนี่ครับชื่อโรงละครบอยชอยนะครับอยู่ในเมืองโนโวซิบิกเมืองหลวงของแคว้นไซบีเรียนะครับ อยู่ทางตอนใต้ของรัสเซียเป็นโงรงละครบัลเล่โอเปราชื่อดังระดับโลก uh, The picture that you see is the Bolshoi t h e a t e r It's a historic t h e a t e r that located in uh, Siberia, located in Russia. Ru this is world famous ballet and um, opera house. โงรงละครนี้นะครับโด,โดยขนานามว่าเป็นโคลอสเซียมแห่งไซบีเรีย This theatre e uh, as known as the Colosseum of การแสดงบัลเล่ดีสุดในโลกต้องอยู่ที่บอยชอย The best ballet is at Boychoy Theater คนร้องโอเปร่าและเล่นออเคสตราที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ We can find the best um, opera singer and the best orchestra in the world here การได้ชมการแสดงที่นี่นะครับอาจจะทำให้หลายคนนะครับอึ้งไปเลย Ah watching the show here will might blow your mind สุดยอด Superb ครับไม่มีอะไรติได้ It's like perfect คุณภาพเครื่องเสียงน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในโลก The quality of the, all the instrument is the world class in the world แต่ไม่มีการทรงสถิต But there is no presence of the Lord ไม่มีพระเสดิจของพระเจ้าที่นั่น There is no glory of the Lord บทสำนวจส่วนมากหลายคนนี้นะครับนมัสการเนี่ยด้วยเพลงที่ดีที่สุด Some people might worship the uh, worship God with the best song วางแผนไว้ดีที่สุด They re really well planned วางแผนไปหมดว่าตรงนี้จะทำท่าแบบนี้ they all really well plan the and all, um, the plan, the detail the already well sequence sequence plan and all plan in um, ต้องทำอย่างนี้ you must do this ต้องทำกล้องมุมนี้ uh, the the angle of the camera ผมไม่ได้ต่อต้านนะครับ I'm not um composed with all this แต่ถ้าเราสนใจแค่เรื่องอย่างนี้โดยไม่มีพระเจ้ามันก็ไม่ใช่การนมัสการ but if you focus all this kind of thing is not true worship ก็ไม่ต่างกับโรงละครบอยชอยที่มีเครื่องดนตรีชั้นยอด It's not different from the boychoir theater that have the world class instrument มีนักแสดงที่ดีที่สุดในยอห์นบทที่4ี่ข้อยีบอกว่าแต่เวลานั้นใกล้เข้ามาแล้วคือผู้ที่ะมาสการพระเจ้าอย่างถูกต้องต้นนําสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง In John 4:23, y e t a time is coming and has now come when the true w o r s h i p แน่นอนด้วเครื่องดนตรีเป็นเรื่องดีและผมไม่ได้ต่อต้านมีก็ดีกว่าไม่มีแต่สิ่งที่จําเป็นจริงๆในการนําสการมีแค่สองอย่าง And all uh, like the good instrument or like the performance um is good but there is the component in the in the worship จิตวิญญาและความจริง it's the soul and the truth บางทีอาจจะมีเครื่องดนตรีก็ดี when we have the instrument that's good แต่ถ้าไม่มีจิตปัญญาณและความจริงมาด้วยก็ถือว่าไม่ใช่การนมัสการ but without the truth and the spirit that is not the true worship ผมพยายามไล่เรียงเพื่อให้ท่านจะเห็นภาพมากขึ้นว่าจริงๆการนมัสการนะครับเกี่ยวข้องกับพระเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับคนและไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องดนตรี I try to unpack um, the true worship to you that it's not about the instrument it's not about uh, the people but it's about the the truth and the spirit แต่แต่ในพัมพีมีการนมัสการโดยการใช้เครื่องดนตรี but also like in the Bible there is the the worship that use the instrument as well แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีจิตวิญญาณและความจริง but the most important is the truth and the spirit เหมือนกระเพราจำเป็นจะต้องมีหมูและใบกะเพรา It's like uh, the spicy basil fried rice that have to have the basil and the pork นะครับเพราะว่าจ้นาพระเจ้านะครับในความหมายของคำว่านมัสการในภาษากรีกใช้คำว่า Proskuneo In uh, for worship in the Greek word we use like uh, the Proskuneo คำว่า Proskuneo นะครับคำว่า Prosk แปลว่าเข้าไปใกล้ที่สุดเท่าที่ทำได้ It's Prosk meaning come t o w h a t as close as possible นะครับ เข้าไปใกล้ที่สุดเท่าที่ทําได้ as close as possible และคูเนโอแปลว่าการจูบหรือระดมจูบ and kuno e is mean kiss or very hard kissing เหมือนท่านอยากเข้าไปใกล้ใครสักคนที่ท่านรักและระดมจูบ and it's like when you uh, really love the person you want to go close closest and to like kiss very hard ล่าสุดนะครับน้องเจอรี่โกนหัว it's like recently Jerry really um have the bowl เมื่อวานเรามีนมจีนน้ำยาที่อร่อยมาก and yesterday we have um the the noodle and the curry อยากจะเอาหัวเขาใส่ไปในน้ำแกงเลย I feel like I want to put his his head like in the curry เพราะว่าเหมือนลูกชิ้นมาก because it's like the fish ball เวลาเจอหัวเม่งเมงขาวๆแบบนี้ when I see like those like ball head ผมอยากเข้าไปใกล้ๆ I want to go nearest จูบหัว and like kiss ระดมจูบหัว kiss very hot kiss very hard นี่แหละคือความหมายของการเข้าไปนมัสการพระเจ้า and this is the meaning that when you go to worship the Lord อยากเข้าไปกอด you want to go to hug him เขาไปจูบ go to kiss him เขาไปใกล้ชิด and go like close as near as close as possible เรื่อนความหมายของการนมัสการไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการการเล่นเป็นวงดนตรี and the true worship is not about the band performance ถ้าการเล่นดนตรีนั้นไม่ได้พยายามเข้าไปใกล้ if that performance didn't lead to the didn't draw near to the Lord หรือมีความหมายในความรักในการเล่นเครื่องดนตรี or like there is no meaning uh about like true worship การคูเนโอหรือการจูบนะครับในเฉพาะโดยรัสเซียนะครับเป็นกา uh, รก้มลงที่เขาเอาหน้าตักแผดพื้นและเป็นการเคารพที่ลึกซึ้ง it's like kuneo like in um Persia is to fall down on uh on the knee and use the the forehead on the ground to show the respect ซึ่งซึ่งเป็นการซึ่งเป็นการแสดงความเคารพ uh that is to that to show the respect นะครับเนื่องจากเราสอนเรื่องการนมัสการนะก็ต้องทนฟังผมร้องเพลงหลายเพลงนิดหนึ่งนะครับ So like now when I teach about the um, appreciate about um, worship so you need to bear with my singing. s i n g i n g มีเพลงเพลงหนึ่งของพี่เสกนะครับ There is song from Sek Lo So ชื่อว่าแม่ The song is about mother ลองว่า And sing like this ทนฟังหน่อยนะครับเปิดไม่ได้เปิดวิดีโอกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับบานนี้ จะเป็นอย่างไรจากมาไกลแสนนานคิดถึงคิดถึงบ้านจากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้กลับแม่จ๋าแม่รู้บ้างไหมว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วงจากลูกน้อยที่แม่ห่วงห่วงอยู่เมืองหลวงสีวิไลใกล้บ้านเราตรงท่านนี้นะครับคิดถึงแม่ ใจเจ็บช้ำเกินทนเก็บเรื่องราววุ่นวายสับสนใจที่วกวนของคนในเมืองกรุงถ้าเพลงนี้เป็นบอกว่าคิดถึงพระเจ้าขึ้นมาน้ำตามันก็ไหลอยากกลับไปซบลงที่ตักพระองค์ในอ้อมกอดรักจริงที่เที่ยงแท้ ในอกพระองค์สุขเกินใครพี่น้องเพลงเหล่านี้นะครับเวลาเราร้องนี่นะครับมันทําให้เราเข้าไปใกล้พ่อแม่เรามากขึ้นถึงผมจะร้องพอบ้างไม่พอบ้างนะครับแต่มันแต่มันอาจจะไม่มีใครติผมเท่าไหร่ว่าอาจารย์ร้องตกคีผิดท,ท่อนแต่สิ่งที่สําคัญก็คือว่าถ้าท่านโฟกัสที่เนื้อหาท่านจะรู้สึกว่าท่านอยากกลับไปหาแม่ And church, like this kind of song will really make us to, to like, like miss the parent and also like want us to, to go back to, uh, to hug like, like, like for this song like to go and hug um, your mom and to like just sit on her lap or just to, to show your love and intimacy with her. <laughs> like in this song, like you want to forget the world and all the difficulty. อยากไปกอดแม่ And you want to go and hug mom อยากซบลงที่ตรงตักแม่ You want to sit on uh, next to uh, in her lap ในอ้อมกอดที่รักจริง In the true hug ในอกสุขเกินใคร And that is the the t r u e love การนมัสการคือการกลับไปที่อกของพระเจ้า the Worship is like you go to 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 back to God's heart <S เขาไปใกล้ที่สุด You go closer to him closer to him คนที่ท่านรักและเคารพ The person that you really love and respect แลอยู่ในก้อนกอดของพระองค์ and you are in his arms พระคัมภีร์บอกว่าในสุดีบทที่5 1าสบอบอกว่าเครื่องบูชาที่พระเจ้าปรารถนาคือจิตใจที่แตกสลาย in Psalm 51:17 my sacrifice O oh God is a broken spirit is a broken and contrite heart ใจที่แตกสลายสานึกผิดนั้นข้าแต่พระเจ้าพระงคไม่ได้ทรงดูถูก all the broken and contrite heart that God will not การทำอย่างนี้ไม่ใช่แค่การทาความเคารพแต่เป็นการแสดงความรักด้วย is showing uh, showing not just showing the respect but showing, um, the love to the person love uh, um, ในสุดีบทที่63ข้อที่1โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์แต่เช้า Oh in ั sixty h r e e o n you God oh my God um, earnestly I seek you จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ I thirst for you my whole being longs for you เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ u uh, อ my whole being long to you in the dry and p a t c h in the p a t c h land ในดินแดน that, ที่แห้งและไม่มีกวามอ um, in the dry and past land where there is no water เจฟฟี่นะครับทุกคืนเนี่ยชอบมานอนบนเตียง it's like uh, my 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 youngest son uh Jeffrey love to like just lay down on my bed เจฟฟี่เก่งมากในการบล็อกหลังพ่อแม่ Jeffrey is very good on like just <laughs> to to sneak uh, like นน parent นอนแล้วเข้ามาอยู่ข้างหลังแล้วเราก็พลิกตัวไม่ได้ and like he he will he will come in the between and I, I and my wife can't move at all เจฟฟรีย์จะโดนจัดการทุกทุกกันคืน and Jeffrey like we l l well, I, I will we will need to settle เจฟฟรีย like every night เมื่อหลับแล้วก็โดนลากลงไปในเตียงชั้นล่าง and when he like s l e p t like he, I I, will move him to to the second um mattress เพราะว่าเพื่อสันติภาพของพ่อและแม่ Uh, that is for my quality quality sleep of me and my wife และเขาก็จะตื่นมาเช้ามาก and he woke up very early <c oughs> and he come like ป้ามาป้ามีอยู่ไหนมามีอยู่ไหนมามีอยู่ไหน where does where mom ครับแล้วเขาก็จะรีบปินเสาะหา and he will like search searching for me and my wife แล้วพุ่งตัวขึ้นมาบนเตียง and he will just rush into back into the bed แล้วมาบอกหลังผมกับภรรยาช่วงกลางคืน and he will like just uh to come and hug me uh me and my wife ข้าโปร่งแสวงหาพรร่งแต่เช้า um, I seek for you I like in the beginning in seek the the early for God จิตวิญญาณข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ My soul is so thirsty God ตื่นเช้ามานั้นเสาะหาป๊าป๊าอยู่ไหน I'm like searching for you like s in c e morning Daddy Mummy m u มี y อยู่ไหนว่ Mummy where are you กระโดดขึ้นมาบนเตียง And I jump like uh, Jeffrey would jump onto the bed แล้วหัวซุกเข้าไปในพระเจ้า And it's like come to um just like come closer into um my arm แต่คนส่วนมาก But it more it's but people. ข้าพระองค์แสวงหามือถือแต่เช้าอ๋อลอร์ด I seek for my phones in morning จิตวิญญาณข้าพระองค์แสวงหา Facebook ของข้าพระองค์ and my soul is like so thirsty of my Facebook เนื้อหนังของข้าพระองค์กระหายหาซีรีส์เกาหลี my flesh is like seeking for um Korean series จีนไทยอังกฤษ Chinese Thai and English India ด้วย and Indian also แล้วก็หนังเรื่องคังคูบายด้วย and also like the movie Kangkobai <laughs> ท่านจะไปดูหนังเกี่ยวกับเรื่องโสเภณีทำไม Why you need to like search for the movie about the p r o s t i t u t e บางคนกำลังจะไปดูหลังเลิกโบสวันนี้ Some people were going to plan to watch this movie after service และพามาแต่งตัวเป็นอย่างนั้น And also plan to dress up like that as well ไม่ให้โดนศัตูหลอกนะครับ Don't like give the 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 stage for the devil นะครับ นะครับผมนี่คือสิ่งที่เป็นท่าทีของการมาแสวงหาพระเจ้า This is like the heart to worship the Lord วันนี้ไม่ได้จบแน่ๆนะครับ <laughs> คุณธรรกันนมัสก,การนะครับไม่ได้วัดกันที่ความถูกต้องของตัวโน้ต o uh, worship q u a l i t y or the glorious worship is not measured by the note or how the accuracy of the melody คอนเสิร์ตนะครับต้องการมืออาชีพ Concert needs the professional เพื่อต้องการ สร้างความบันเทิงให้คน to entertain people แต่พระเจ้าต้องการคนที่มีใจที่แท้จริง but God like search for the true worship or the person that really sincere to God เพลงเพลงนมันนสก,การที่จะมีผู้ร้องที่เป็นเหมือนดีว่านะครับแต่ไม่มีใจแท้มาหาพระเจ้าก็ไม่ต่างอะไรกับแค่เป็นการเล่นคอนเสิร์ตเท่านั้น even like uh, those like the performer, the, the diva agency um, praise The Lord or worship the Lord that is no meaning at all ผมเชื่อว่าเพลงหลายเพลงหรือตัวอย่างที่ผมยกนะครับทำให้ท่านเริ่มสัมผัสและเข้าใจเหมือนกันขี่จักรยานเป็นครั้งแรก I think like the example that I show to you that is um, to make you understand more about worship เพราะวิญญาณเริ่มเปิดตาใจให้ท่านเข้าใจว่าการนมัสการที่แท้คืออะไร The Holy Spirit reveal you t h e what is the true worship ในสุดีบทที่2 2ข้อที่3ถึงอย่างไรพระองค์ก็ทรงเป็นผู้บริสุทธิ์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญของอิสราเอล In Psalm 22-3, y e t you are enthroned as the holy one you are the one Israel praises นะครับการนมัสการเป็นเหมือนแม่เหล็กและเป็นเหมือนกับร่องน้ำที่นำนำน้ำของพระเจ้าและนำพระเจ้าสถิตอยู่ที่นั่น The true worship is like the magnet or um, the waterway of the Holy Spirit to come การนมัสการจะเป็นต้องเกิดที่วิหารเท่านั้นนะครับแล้วพระคัมภีร์บอกว่าท่านเองเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ The worship must happen at only the temple of God and the Bible told us that our body is the temple of God หนึ่งโครินบทที่หกข้อสิบเก้าบอกว่าท่านไม่รู้หรือร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ In o Corinthians six n i do you do you not know That your body are the temple of the Holy Spirit ซึ่งสถิตยอยู่ในท่านและท่านได้รับจากพระเจ้าท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง Who is in you whom you have received from God you are not your own คำว่าวิหารตรงนี้นะครับเป็นภาพของวิหารท่านเห็นในรูปก็คือวิหารที่สวยมากๆ Um, Like for this like the temple of God that is like the in the picture this is the beautiful Temple God ร่างกายของท่านเป็นนาออสหรือว่าเป็นวิหารที่ถูกแต่งตกแต่งอย่างวิจิตรอลังการ Your body is like a na naos that is really beautiful decorate <c oughs> temple เมื่อท่านนำพระวิหารพระเจ้าไปทุกที่นะครับท่านสามารถนมัสการพระองค์ได้ทุกที่ When like uh, you bring um, the temple of God to every, everywhere means like you can worship of God everywhere เมื่อท่านมีการนมัสการการทรงสถิตอยู่บนชีวิตของท่านพันธนาการทุกอย่างมันก็ปลดออกไป When um, you worship God that like Um, the present God come and all the bondage or all the chain will be set free. ในความเป็นจริงนั้นพระเยซูก็เคยนมัสการพระเจ้า And in fact um, Jesus also used to uh, worship God as well. Matthew ยี่สิบหกข้อสามสิบบอกว่าเมื่อพวกเขาร้องเพลงสรรเสริญก็พากันไปยังบุคขามะกอกเทศ In Matthew 26-30 when they had sung a hymn they went out to the Mount of Olives เป็นบรรยากาศหลังการรับมหาสนิทพวกเขาก็ร้องเพลงสรรเสริญ That is like uh, the, the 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 circumstance that um, after the มาระโกบทที่สี่ข้อสี่สิบหกบอกว่าร้องเพลงสรรเสริญแล้วเขาก็พากัไปยังบุคคลมังกรเทศมาระโกก็ย้ำอีกบอกว่าในพิธีมาสิธิ์หลังจากนั้นมีการนมัสการ In Mark 1ส2 6 a l ่ o they m e n t i กอ e d that when t า e y had sung a h y m n t h e y went out to the Mount of o l i v e ก่อนที่จะเจอสิ่งยากลำบากพระเยซูต้องการประสบการณ์แห่งการเยี่ยมเยียนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Before facing the difficulty Jesus need the experience of visiting of the Holy Spirit ในฮีบรูบทที่2องบอกว่าดังที่พระองค์จัดว่าเราจะประกาศพระนามพระองค์แก่พี่น้องของเราเราจะร้องสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางที่ชุมนุมชน In Hebrew 2 12, I will declare your name to my brother and sister in the assembly I will sing your praises พระเยซูรักการนมัสการและสิ่งนี้ก็ลงไปยังสาวกด้วยนะครับในกิจการบทที่2องขสี่สิเขาได้ร่วมใจไปในพระวิหารหาขนมบางตามบ้านเขาร่วมรับประทานด้วยความชื่นชมทั้งได้สรรเสริญพระเจ้าและคนทั้งปวงก็ชอบใจ and like when Jesus love worship that is go down to the disciple as well from act 246 to to 4 7 Every day they continue to meet together in the temple course they broke bread in their home and ate together with glad and sincere hearts p r a i s i n g God and enjoying the favor of all the people นะครับแล้วคนมากมายก็มาสมทบกับคริสตจักรเพิ่มขึ้น And like w i t h more people that come to at the church การนมัสการที่ถูกต้องนั้นเป็นเป็นกุญแจของการเพิ่มพูนของคริสตจักร The true worship is the key of the fruitfulness of church ไม่ใช่ เรื่องสำคัญที่สุดคือผู้นำมหการต้องมาด้วยจิตวิญญาณและความจริง The most important thing that the worship leader need to come with the truth and the spirit และคนที่มานั้นไม่ได้เป็นคนที่ดำเนินชีวิตปากอย่างใจอย่าง And the uh, the person that come to worship God is not the person that live the l i k e um, contrary with their words มาด้วยความคาดหวัง Come with the expectation มาด้วยการอยากเจอพระเจ้า Come with the heart that you want to to meet God การนมัสการที่ถูกต้องจะนำมาซึ่งการเติบโต The true worship will bring the growth as well นะครับผลของการนมัสการที่เกิดขึ้นนะครับคืออะไรบ้างนะครับ I will unpack the result of the true worship ห้างนี้ชื่อ River City a s you can see it is more is called River City ตอนเด็กๆผมเรียนโรงเรียนคาทอลิกที่ชื่อว่ากุลาบวิทยา When I was young I studied as a Catholic school called Gulab บ i t ท y a อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพยา Next to Japa River เวลามารับจะมีคนสองคนมารับผม and like um, there will be two person that come to pick me up มีมาม่ากับป๊าป้า it's like my dad and my mom แต่สลับกันมา that they will take turn to to <c oughs> pick me up าาามมมั้รบ when my mom pick me up จะได้กินลูกชิ้น I I will eat like uh, the the fried meatball แล้วซื้อขนมเป็นบวยเจียอยู่ข้างหลังโรงเรียน and all those like snack on the street food ซื้อมากกว่านี้มาม่าบอกว่าไม่มีตังค์ and it, it, it one more mama said um, she didn't have money เพราะมมมีตังค์แต่ปามาไม่ให้ซื้อ because like she want to save up some money เราก็เราก็มีความสุขดี but uh, I'm also happy with that เวลาวันไหนแต่ถ้าวันไหนป๊าป๊ามา but wish that uh, dad will come to pick me up เด็กน้อยจะได้เข้าไปในห้างห้างนี้ and or, um, I and my brother will uh, go to this shopping mall ถูกพาไปที่นั่งร้านอาหารหรู Uh, he, my dad will take me to this uh, luxurious restaurant. แล้วก็เมนูที่รูดาสำหรับผมมากๆก็คือข้าวผัดอเมริกัน And my favorite menu is um, the American fried rice. Coke ไม่อัน And the unlimited Coke เด็กมาไม่ให้กินโค้กเยอะ But my mom will not allow me to drink much Coke. เคยฝันซะเยอะซ้ว่าอยาให้ลดโค้กมาความนาบ้าน Even I used to dream that I want like uh, the the Coke uh, trucks to Just broke down i จะได้บินก็ไปยิ่งก็ไปหยิบโค้กฟรีเข้าไปในบ้าน so that I get like free coke นะครับแต่เมื่อไรที่พ่อมาเราจะกระโดดรถเต้น but when my dad come to pick me up I will jump happily เราจะซื้ออะไรก็ได้ because I can buy anything ไม่ต้องนั่งรถเมล์กลับบ้าน and don't have to like take the bus home ป๊าจะพานั่งรถเก่ง uh that will bring the car to pick us up ป้าป้ามาพร้อมทุกสิ่งที่ป้าป้ามี That will come with everything that he has ถ้าท่านนมัสการอย่างถูกต้องพระเจ้าผู้เสด็จมาจะนำทุกอย่างที่พระองค์มีมาให้ท่าน If you have the true worship God will bring everything that you need to you ท่านต้องการเงินพระเจ้าจะปลดปล่อยท่าน If you need uh, money God will release you สุขภาพดีจะมาหาท่าน The good health ท่านจะเข้าไปกินในห้าง River City แล้วสั่งข้าวผัดอเมริกัน you can go to the river city shopping mall and you can order the American fried rice ทุกอย่างจะมาพร้อมกับพระบิดา everything will come together with our Lord เงื่อนไขที่สำคัญมากก่อนที่พระเจ้าเสร็จมาก,ก็คือว่าท่านต้องเข้าไปใกล้พระองค์ก่อน the condition that is come with this that you need to go to him first ในพระธรรมยากรสีข้อที่8บอกว่าจงเข้าใกล้พระเจ้าแล้วพระองค์จะสถิตใกล้ท่าน in James 4:8 come near to God and He will come near to you พ้าพีบอกชัดเจนว่าแล้วก่อนจะเข้าใกล้พระองค์จงชำระมือให้สะอาดคนสองใจเอ๋ยจงชำระใจของตัวให้บริสุทธิ์ and in the Bible said that before you go to the Lord wash your hands y o u r sinner and purify your heart you double-minded ท่านอย่าอย่าฝึกเป็นคนหน้าซื่อใจคดตั้งแต่เด็ก and don't be the hypocrite like sin young เป็นเด็กที่มาโบสถ์ร้องเพลงนมัสการแต่วันๆเอาแต่เล่นเกม if you are like the kid like Come to worship God but you actually really upset with like playing game. ท่านฝึกเป็นเด็กน่าซื่อใจคดต,ตั้งแต่เด็ก .Don t live the lie as the hypocrite. เพร <c> า <oughs> ะว่าท่านปากท่านนมัสการพระเจ้าแต่ใจท่านห่างพระองค์เหลือเกิน .But if you r l i p s like worship God but your heart far from God. พระเจ้านั้นอยากให้เราแสวงหาพระองค์ .God really want us to seek for <c oughs> His face. ท่าทีของดาวิดนั้นในสุดีบทที่63บบอกว่าข้าพระองค์เสาะหาพระองค์แต่เช้า in Psalm u m 63 1 in The Bible said you God you are my God uh, uh, seek you ือ n e ะเจ y า seek y o พอพแล้วพอพูดบรรยายถึงการเสวเข้าไปหาก่อน and also like uh, น a v e t h อ picture that you go to อง m first ในข้อ2ตามมาบอกว่าข้าพระองค์จึงเห็นพระองค์ในสถานบริสุทธิ์แล h v e r s e 2ข้าพระองค a เ y ็นพ y o u r power and your glory และเห็นฤทธานุภาพและสง่าราศีของพระองค์ ต้องกระเสือกกระสนเข้ามาก่อน You need to really desperate and come to seek for him. And you will see the power o e his power. ปลดปล่อยการเงินท่าน um, Unlock your financial. ปลดปล่อยความสัมพันธ์ท่าน Unlock your relationship. ปลดปล่อยโรคภัยของท่าน Heal the sick. แต่ท่านต้องกระเสือกกระสนเข้ามา But you need to desperate for him. ท่านต้องฮิวขึ้นมา เ o ะท่านจะเห็นวิ f o านุภาพรค์ในสถานบริสุท and you would see the power in the his sanctuary วันนี้จะประมาณเท่านี้นะครับอยากมีโอกาสได้ขอพระเจ้านำพี่น้องนะครับไปใกล้พระองค์ในวันนี้ so I will finish here for now and then we will continue like uh, the later week นะครับ amen นะครับ